สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะนำรถตู้โตโยต้านะคะ มารีวิวให้ลูกค้านะคะได้ชมกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถตู้ ToyotaCommuter เครื่อง สามพัน ดีเซล เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้นะคะเราก็จับรถตู้คันนี้นะคะมาแปลงโฉมใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เริ่มกันตั้งแต่ภายนอกกันเลยนะคะภายนอกคันนี้นะคะก็จะมีล้อแม็ก ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ และก็มีสเกิร์ตรอบคันนะคะที่เราติดตั้ง ขึ้นมาใหม่ ตัวรถคันนี้เป็นรถสีเทานะคะ รถสีเทา และเป็นรถหมดสัญญาเช่าของทางราชการนะคะ เป็นรถที่ไม่ได้ใช้งานหนักนะคะ รถอยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานค่ะ อันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กพร้อมด้วยยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ นี่เป็นด้านหน้านะคะ มาดูด้านในกันบ้างนะคะ ที่เราทำการตกแต่งภายในใหม่ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เราก็ตกแต่งภายในเป็นแบบ วี พี นะคะ จะเป็นสไตล์ วี พี แบบ Luxury หรูหรานะคะสำหรับคันนี้ ตกแต่ง วี ไอ พี Series เจ็ด นะคะ จากสังกัดยนต์เจริญค่ะ เป็นหลังคาตัวท็อปที่สุดของเขาเลยนะคะ หลังคาลายนี้นะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจากดวงดาวระยิบระยับบนท้องฟ้ายามค่ำคืนนะคะ แล้วก็ภายในนะคะ ตกแต่ง ไปด้วยเบาะเก้าที่นั่งนะคะ เป็นเบาะแบบ วี พี อันนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ออโต้ ขับสบายไม่ว่าจะทางใกล้ทางไกลนะคะ นี่ก็เป็นรายละเอียด การตกแต่งด้านในนะคะ มาดูด้านหลังนะคะ เปิดประตูท้ายมาเลยก็จะมีเป็นตู้ซับพร้อมลำโพงซับเบสนะคะ ลำโพงซับเป็นขนาด สิบ นิ้วค่ะ แล้วก็มีตู้แอร์ไมโครบัสอยู่ด้านหลังนี้นะคะ ในเรื่องของความเย็น รับรองเลยค่ะว่าเย็นจัด หมดปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ ภายในสวยหรูนะคะ มาดูด้านฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ ด้านหน้านะคะก็จะมีเครื่องเล่นนะคะ สามารถ ใช้รองรับระบบ Android ได้ด้วยนะคะ อันนี้เบลค่ะ เป็นปี สองพันสิบหก เบาะหนัง ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นั่งได้ทั้งหมด เก้า ที่นั่งค่ะ ซึ่งรวมกับคนขับด้านหน้าก็จะเป็น สิบสอง ที่นั่งนะคะ ไปดูด้านหน้าฝากระโปรงด้านหน้ากันเลยค่ะ เปิดฝากระโปรงหน้าแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน็อตมาร์กต่างๆนะคะ ที่มาจากโรงงานก็ยังอยู่ในสภาพเดิมนะคะ รถสวยพร้อมใช้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ